สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับ มาพบกันอีกแล้วครับกับช่องเชคแชมป์มอเตอร์ Channel นะครับ คลิปนี้พามาดูหัวลากมาใหม่ครับกับ UD Quester นะครับ ESCOT 390 นะครับ นี่ GWE 390 ตัวรุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับตัวนี้ ESCOT เกียร์AUTO นะครับ12 เกียร์เดินหน้าครับ2เกียร์แล้วก็2เกียร์ถอยหลังนะครับ นี่รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับเพิ่งมาเมื่อกี้เองครับดับเครื่องเพิ่งเสร็จนะเมื่อกี้ นะครับลมยังรั่วครับ พอดี เจ้าของเก่าเขา ติดตั้งแต่ลมมาด้วยครับ ก็เลยได้พับสายขับมาลมยังรั่วตัวนี้ นี่ครับตัวใหม่สังเกตได้ง่ายครับดูขากระจกครับ ขากระจก ออกข้างเหมือนรถญี่ปุ่นเลยนะ นี่สติกเกอร์ ขาดนิดนึงนะครับ ESCOT คำว่า ESCOT ตัวนี้ แหมสวยๆนะ เพิ่งมาครับตัวนี้ เลขไมล์แค่ 79,000 กิโลเองครับ ราคาก็ ครบได้ครับ ไม่ถึง2ล้านครับตัวนี้ นะไม่ถึง2ล้านครับรถปี62ด้วยครับ เนี่ยสภาพให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวพาไปดูภายในอีกที79,000 กิโลครับ ยางเต็มครับ ไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนยางมาหรือเปล่า 79,000ครับ ยางหน้าสวยมากเลย มิชลินครับ ยางหลังก็มิชลินกันครับ ไม่แน่ใจว่ายางติดรถมานะแต่ทำไมเลขไมล์เยอะจัง นี่ครับ ยางหลังเป็น มิชลิน Multi X นะครับ ลุยๆกันเลยตัวนี้เป็น2เพลา สบายครับตัวนี้ยางตัวนี้ ซุ้มล้อสวยๆครับซุ้มล้อเดิมนี่ครับยางหลัง โอ้ดอกเต็มมาก Multi X นะครับ8เส้นเลย นะครับ นี่ รถยังไม่ล้างครับเพิ่งมานะครับรีวิวให้ชมก่อน นะครับไฟท้ายสวยๆเลยไฟท้ายเดิม นะครับดูยางครับ แม่เพิ่งสงสัยไปติดลมมานิดนึงนะครับตะกุย ยางสวยมาก นะครับซุ้มล้ออย่างสวยครับไม่มีแตกเลยนะครับ แล้วก็นะครับที่สังเกตครับรุ่นใหม่จะเป็นถังลมเหมือนวอลโว่นะ เป็นสแตนเลสนะครับ สแตนเลสแล้วนะเนี่ย นี่ครับดูเกียร์AUTO นะครับตัวนี้12เกียร์ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับจาก UD Quester ตัวนี้ ยกหัวด้วยไฟฟ้าแล้วก็ยกหัวด้วย ด้ามยกปกตินะมี2ระบบเลยตัวนี้ ครับสวิตช์อยู่ด้านบนหัว เดี๋ยวพาไปดู ยกเครื่องให้ดูด้วยยกหัวให้ดูเครื่องนะครับ นะครับรุ่นเทมเพลตนะครับ อ้าวลืมบอกราคาก่อนแล้วกันเนาะ ตัวนี้ราคาเปิดไปที่1,950,000ครับรถปี62นะครับ เป็นคันแรกที่มาเต็นท์เลยนะครับตัวนี้390เกียร์ออโต้นะครับ นี่ครับภายในเบาะสวยๆนะครับตัวนี้มันหัวเตี้ยนะครับ นี่ครับภายในยังไม่ทำความสะอาดนะ <laughs> นี่มาดูเลขไมล์กันครับ ดูเลขไมล์ครับ เห็นหรือเปล่า 79,755นะครับ โอ้เลี่ยมจัดครับ นี่ก็เช็คศูนย์นะครับอีกประมาณหมื่นนะหมื่นโล ถึงเวลา maintenance นะครับ นี่ครับปุ่มสวิตช์ยกหัวเนาะ ต้องกดตัวนี้ครับถึงยกหัวได้นะ กดสวิตช์เสร็จแล้วก็ต้องกด ต้อง กดปุ่ม on นะครับให้หน้าจอไฟขึ้นนะครับ ถึงจะยกหัวได้ นะครับ ผมเปิดกระโปรงหน้าให้ดู การยกหัว ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะ เดี๋ยวพาไปลองขับ ผมไม่เคยขับเหมือนกันเพิ่งมา เดี๋ยวบอกราคาดาวด้วยกันเนาะ ตัวนี้ใช้เงินดาวอยู่ที่200,000นะครับ 200,000 บาทนะครับไม่รวมประกันนะตัวนี้ นะครับด้านหน้า จัดได้อยู่1,750,000นะครับ ใช้เงินนะครับ ค่างวดเนาะค่างวดอยู่ที่48,000นะครับ 48,000 บาทนะครับ48 งวดนะครับ ตัวนี้รถปี62ครับ นี่สภาพด้านหน้าสวยเลยนี่ครับ รีโมทยกหัวนะ แอน หลังจากที่เรา จะซ่อมทีจะล้างทีนี่โอ้ลำบากลำบากครับ ทั้งวันโวสเกนเนี่ย UD มาก่อนแล้วนะ ไม่แน่ใจวันโวมาอย่าง <laughs> นะครับรุ่นใหม่ๆไม่รู้มาอย่างหรือว่าเป็น option เสริมนะไม่แน่ใจนะครับตัวนี้ นะครับด้านหน้า ก็มี นะครับ ตรงนี้แตกนิดนึงนะครับ มันเป็นไฟเบอร์นะตัวนี้ต้องเปลี่ยนอย่างเดียวนะซ่อมไม่ได้ มันหน้ามันแตกนะ หน้าก็สวยนะ ครับไม่มีรอยชนครับรถ สดๆเลยครับคันนี้ สดมากสดมากนะครับ พายกหัวดู เครื่องกัน 1,950,000 บาท ราคาโอ้โหครบได้เลยนะผมว่า นะมา แต่ยังบิดเหมือนเดิมนะต้องใช้บล็อกตัวนี้บิดเหมือนเดิม แต่ว่าแค่ไปกดปุ่ม มอเตอร์ที่อยู่หน้ารถนะครับ แทนการโยกเอานะนี่ครับ นี่ดึงไกลๆหน่อย สายอยู่ประมาณสัก1.50 มนะตอนนี้ นี่มอเตอร์ทำงานแล้ว สะดวกสบายขึ้นนะครับ ช่างนี้ ชอบมากเลยผมว่า เนี่ยขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว มอเตอร์เงียบนะไม่เหมือนกับรถญี่ปุ่น อยากดังครับ เพราะฉะนั้น โอ้เหมือนเสียงเหมือนน้ำมันจะขาดนะ เสียงเหมือนน้ำมันจะขาดเลย อายุประมาณนี้แล้วกัน น่าจะมัน power ขาดนะ นี่ครับ สะดวกมากครับชอบ ดูครับเครื่องแห้งๆนะครับ รถ 70,000 80,000 โลเนาะ นะครับเครื่องรหัส GH11 นะครับ390ดูด้านหลัง เนี่ยมันรั่วตรงเนี้ย <laughs> เห็นไหมมันพับอยู่นะ มัน <laughs> เลยรั่วนะติด แต่ด่วนมานะก็เลยได้พับขับมานะ นี่ครับเครื่องแห้งๆสวยๆหัวเก๋ง เดิมนะครับเดิมจัดเลยเดี๋ยวล้างเสร็จนี้เลี่ยมเลยนะเนี่ย รถเพิ่งมาครับยังไม่ลง Facebook นะให้ดู เป็นที่แรกแล้วกันนะ <laughs> นะครับดูแบบละเอียดเลยครับนี่ เครื่องแห้งๆราคาน่าคบมากครับไม่ถึง2 ล้านครับ กับรถ 70,000 กิโล ค่างวดอยู่ 48,000 เองครับตัวนี้ ผมมา เดี๋ยวพาไปลองขับสตาร์ทดู ผมก็ยังไม่เคยขับนะ อยากดูว่าการเข้าเกียร์มันจะนุ่ม เหมือนกับวอลโว่เปล่านะ บิดแป๊บหนึ่ง สำคัญมากเลยตัวบล็อกตัวนี้ นี่ครับ หายาก รุ่นอื่นใช้กับ UD ไม่ได้ครับ มันต้องยาวประมาณนี้ <laughs> ไม่งั้นขันไม่ถึง นี่มีมาด้วยนะ บางคันไม่มีมาให้นะครับตัวนี้ นี่ ติดรถมาด้วยนะครับ กดลง กดอย่างเดียวครับเนี่ย บีบน้ำมันลงปุ๊บ กดลง สะดวกสบายครับ โอเคเรียบร้อย นี่เลยสปริงก็กำลังยุบลงเรียบร้อยนะครับ เราก็ไปกดปุ่มที่หน้า คอนโซลรถนะ ป่ะ UD Quester 390นะตัวล่าสุดเลย เป็นมือสองซะแล้วนะ ไม่รู้ว่าเป็น มือสองของคันแรกในประเทศหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจเลย นะกดปุ่มออก ไป มาดูเกียร์ต่อครับทีนี้ ตัวนี้หัวเกียร์เหมือนกับ วอลโว่นะเนี่ยวอลโว่นะ แต่ไม่มี ปุ่มกดตรงกลางนะเกียร์จอดนะเกียร์ P ไม่มีเหมือนวอลโว่มีเกียร์ P นะ เวลาจอดทีเนี่ย หัวเกียร์ต้องอยู่ นอนระนาบพื้นนะ ตัวนี้เป็นโหมดเหมือนกัน D M นะครับ D ก็ ถ้าเป็นวอลโว่เป็นตัว A มั้งจำผิด แต่ตัวนี้เป็นตัว D นะ M เหมือนกันนะ manual เนาะ แล้วก็มีโหมดด้านล่างครับนี่เห็นหรือเปล่า ตัวนี้เป็นโหมดการขับขี่มี2โหมดนะครับมี Eco แล้วก็ Power นะครับ ดูหน้าจอ ผมกดนะตัวนี้เป็น Eco อยู่นะ Eco นะดูนะ เห็นหรือเปล่า Eco ตัวนี้เป็น Eco นะครับ กดปั๊บหนึ่งปุ๊บ เป็น Power แล้ว เป็น Power โหมดการขับขี่มี2โหมดนะครับตัวนี้12เกียร์กับ2เกียร์ถอยหลังนะครับ ลืมบอกไปตัวนี้ ไม่มีเกียร์ lift home เหมือน Volvo นะ Volvo จะมี lift home นะ อยู่ตรงนี้นะไปเขียนว่า L แบบถ้าจำไม่ผิดนะเป็นตัว L นะ ไม่มีเกียร์พิเศษนะครับ เกียร์กลับบ้านนั่นเอง <laughs> นะครับ ไปสตาร์ท ฟังเสียงเครื่องกัน เสียงเครื่องนุ่มๆนะครับเสียงสไตล์เดียวกันเหมือนกับ370นะ บล็อกเดียวกัน ไม่รู้ว่าจูน แรงมาให้แรงขึ้นประมาณ20ตัวเปล่าเพราะรหัสเครื่องเดียวกันเลย GH11 ไป ลอง ขับกันครับ วันนี้รีวิวเดียวครับน้องแต้มไปน้องแปม ติดงานนะครับส่งไฟแนนซ์ลูกค้านะ นี่จะ5 โมงแล้วเนี่ยยังส่งไม่เสร็จนะเนี่ย อดใจไม่ไหวนะครับรีวิวคนเดียวดีกว่า <laughs> เดี๋ยวแสงหมด ไป ตัวนี้เป็นเกียร์ถอยนะครับ เกียร์หนึ่ง เกียร์ถอยเกียร์หนึ่ง อ้าวลืมไป ลืมปั๊มลม <laughs> ว่าอยู่มันหนืดมันหนืดนะอะไร ปั๊มลมแป๊บหนึ่งโอ้ ลืมเมื่อกี้เนี่ย ว่าอยู่ทำไมมันเร่งไม่ไป ยังมีเกียร์ฝากนะ PTO มี มาด้วยนะครับไม่ต้องไปติดเพิ่มนะสำหรับหัวลากนะตัวนี้ นะติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับ ภายในเบาะยังไม่ได้แกะนะครับเบาะนอน เบาะก็ยังขาวเหมือนเดิมนะ อุปกรณ์ภายในครบหมดเลยนะครับสวยมาก วิ่งอีกประมาณ10,000 กิโลครับ นะได้เข้าศูนย์นะครับเช็ค ระบบนะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพวกนี้ โปรแกรมต่อไปเป็น L3 B บวกนะตัวนี้ของ Volvo นะ เรื่องต่อไป ลมได้แล้วไป โอเคไฟ P ดับแล้ว ผมว่าอย่าทำไมมันหน่วงจังเมื่อกี้เนี่ย ตัวนี้ผมถอยเกียร์หนึ่งนะ ผมลองกดเป็นเกียร์สองก่อน โอเค เปลี่ยนเกียร์นุ่มเหมือนวอลโว่เลยนะแต่ว่าตัวนี้มีเกียร์ถอยแค่2เกียร์นะครับวอลโว่จะเป็น4เกียร์นะถ้าเป็นเกียร์เอาติดเกียร์ I-Shift นะครับ I-Shift ตัวนั้นเป็น4เกียร์ถอยหลัง3กับ4นี่ต้องจอดนะถึงจะเข้าได้ แต่1กับ2นี่ใส่ได้เลยนะครับ โอ้รถเยอะครับตัวนี้360มาใหม่ครับนี่แม่ลูก ตัวนี้ปีประมาณปี62นะครับรถ60,000โลผมจำผิดนะครับแม่กับลูกมาคนละที่ แม่4รั้วลูก2รั้วนะครับ เดี๋ยวทำให้เป็น4รั้วเหมือนกันนะครับต่อรั้วขึ้น ท่านใดสนใจลองดูได้ครับดูทางนี้ครับทีนี้ โอ้ติดไปจองไปแถวเลย <laughs> อยู่ดีหัวสูงไปแล้วนะ ราคาเบามากครับคันนี้ นะติดป้ายจองหมดแล้วทางนี้ก็ติดป้ายจองหมดแล้วเนี่ยไม่รู้จะขายอะไรตอนนี้ <laughs> ตัวนี้ เข้าเดินหน้านะตัวนี้เกียร์2นะครับ วอลโว่ถ้าเป็นรถเบาแล้วจำไม่ผิดประมาณไม่เกียร์4ก็เกียร์6นะออกเกียร์ลัดด้วยแป๊บเดียว12เกียร์แล้ว ลองกันสั้นๆนะตัวนี้เปลี่ยนเป็นเกียร์ ขยับไปทีละ2เกียร์ตัวนี้เป็น4เกียร์ไอเกียร์4นะครับตัวนี้ โอ้ตันแล้วตัวนี้ ไปไม่ได้แล้ว <laughs> ติดนักตะกร้อ <laughs> ช่างตอนนี้เลิกงานนะออกกำลังกายกันครับตัวนี้ ไปไม่ได้ อดลองไกลเลยทีนี้ เนี่ยรถติดจองเยอะเลยนะครับ ผมอยากดูว่าเหรียญมันประหยัดกว่าวอลโว่หรือเปล่านะครับตัวนี้อีกแค่10ตัวนะครับ แรงมาเท่ากับวอลโว่เลยนะ400แรง นะครับ โอ้ ถ้าท่านใดอยากลองขับนะครับ อยากทดสอบแล้วว่าเราขับ test ดูนะ มาเดี๋ยวผมพาลองขับอยู่เต็นท์นะครับ มาลองดูได้ครับที่เชคแชมป์มอเตอร์นะครับสาขาระยองนะครับตัวนี้ นะครับเปิดทุกวัน ราคาค่าตัว 1,950,000 บาทนะครับตัวนี้ใช้เงินดาวน์ 200,000 นะครับ ค่างวดอยู่ที่ 48,000 บาทนะครับ48 งวดนะครับ นะจ๊ะ รายละเอียดอยู่ประมาณนี้ โอ้ยลองไกลไม่ได้อดเลย โอ้ กับวันนี้ UD Quester นะ ESCOT นะ390นะตัวนี้ นะครับ มาใหม่ล่าสุดเลย ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ครับที่เบอร์ 0946291494 นะครับคุณทิพย์นะครับ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับ 0835954428 นะครับคุณแปมสองเบอร์นี้นะครับ สะดวกเมื่อไหนโทรมาได้ครับ นะครับ พี่ทิพย์และน้องแปมนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้ลากันไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะมีรถอะไรใหม่ๆเข้ามาให้ชมกันนะครับ แล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ